อ่ายังพอกันยังนะพี่เชียแล้วนะคะ ก็คือเหลือเวลาหนึ่งอาทิตย์ จะ fansign พี่บิวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เตรียม giveaway เลย ทำของเลยอะ ก็คือต้องมาทำแล้ว อันนี้จะทำกระจก ตั้งโต๊ะ สติกเกอร์ มีโพลารอยด์นิดหน่อยที่เหลือ เพราะว่าส่วนมากตอนนี้คิดว่าจะทำกิฟ คุยเบาๆสิคะ รบกวนชาวบ้านเนาะ นี่คิดว่าจะทำกิฟเล็กๆนี้ โดยการที่จะแกะออกแล้วก็คำว่าบิวแต่ว่าตัวหนังสือไม่รู้ว่าพอเปล่า โอ้ ไม่รู้ยังไงแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน คิดว่า เพราะว่าอุปกรณ์เรายังเหลืออีกเยอะเลย แล้วเราก็ซื้อ ก็คงจะมียาดมนิดหน่อยแต่อยากเล่นกิจกรรมที่แบบสุ่ม เนี่ยมียาดมอันนี้ อันนี้เป็นหนุมานเพราะว่าหงไทยมีประเด็นอยู่ ก็เลยอย่างเท่าไหร่ นี่มีกระจกอันนี้คิดว่าจะทำตกแต่ง คิดว่านะถ้ามีเว็บถ้าทำทันนะนะ นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์เราเยอะมากแต่ว่า ค่อยว่ากันเพราะว่า เยอะมาก ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี นี่กิฟ ประมาณนี้ จะว่ายังไงดี แต่ว่าก่อนปะก่อนจะทำอันนี้ไปดูคลิปเบิ้ลก่อนก็คือรวบยอดเลยได้ไหม ก็คือเจอเบิ้ลสองอาทิตย์แล้ว ก็คือวันที่ เมื่อวันที่เจ็ดเนาะ ยี่สิบ หรือสิบเก้าเก้า จะไม่ได้อาทิตย์เท่าไหร่ก็คือเจอสองรอบก็คือที่ อยู่สวนอะไรสักอย่างนี่แหละตรง ตรงเอมบาซี่แล้วก็เซ็นทรัลชิลมอ่ะอยู่ตรงกลาง ไม่แน่ใจงานอะไร ก็มีงุนงิดนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้อย่างเราก็ได้เจอเบิ้ลแต่คือแบบ คือได้รูปรวมพลตรงนั้น แต่เขาไม่ลง แล้วก็งานที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้ ที่เซ็นทรัลเวิลด์รวมพลมีรวมพลเบิ้ล ตอนแรกคิดว่าจะเลิกงานไม่ทันเพราะว่าเขามีงานเอ่อสามโมง นี่เลิกงานสี่โมงครึ่งแต่ว่าสรุปก็คือเขานัดห้าโมงก็ทันอยู่แล้วแต่ว่าก็ late นิดหน่อยก็ประมาณห้าโมงยี่สิบเงี้ยเขาบอกเงี้ย เบิ้ลจะมาแต่ว่าตอนเบิ้ลมาไม่แน่ใจว่ากี่โมง ก็เล็กๆน้อยๆ ให้ดูก่อนที่จะมาทำ giveaway โอเคค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน จูนสมองก่อนว่าจะทำอะไรดี giveaway มีอะไรบ้าง แต่อันนี้ทำยากมากนะ มันเล็กอ่ะ อันใหญ่ยังพอแบบยังพอได้จับนะ อันเล็กก็จิ๋งเดียวแต่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือจริงๆอะเปิด gift shop ได้เลยนะ ดูกัน โอ้บัม ยังคนบอกขยันทำเนาะ ก็หนูไม่รู้หนูจะ ก็ความตั้งใจอะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวว่ากัน ต้องแยกตัวอักษรอะเพราะว่า เทรวมกันแล้วมันหายากมาก ชอบอะชอบเสียง ชอบฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบเขาทำก็แก๊กก็แก๊ก โอเคค่ะ บ่นพอประมาณแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน บ่ไหวแล้วหนูบ่ไหวแล้ว หนูเหนื่อยมากเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ อู้จะสองทุ่มแล้วอะ รถติดอ่ะหนูเลิกสี่โมงครึ่งแต่หนูถึงบ้านเกือบทุ่มหนึ่งหกโมงกว่าๆก็หนูจะกินข้าวกินน้ำโอเคค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำมา โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวบรรยากาศให้ดูของมันนิดหน่อย มาทำกิฟเวย์กันต่อ
พี่พา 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 พี่พาค่ะ ไบเบิ้ลค่ะสวัสดีครับ หล่อมาก หล่อมาก พี่พา พี่พา ไบเบิ้ลหล่อมาก ก็เดี๋ยวบังนะ ขอบคุณที่ตากล้อง พี่พาหล่อมาก ไบเบิ้ลหล่อมาก ไบเบิ้ลหล่อมากไบเบิ้ลหล่อมาก พี่พาหล่อมาก ไม่ต้องเข้าแล้วลูก ไปบ้าน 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 บอลบอล บอลไปบ้าน บายบายให้หน่อยจุ๊บให้หน่อย บ๊ายบาย
คือประเด็นคือเห็นหน้าตัวเองไม่ได้ไร
บ้านของแม่ ใคร ใครครับผม ใคร มีแค่มีแค่ไบเบิลนะผมตอนนี้
โอ้ย
หอมมากเลย
โอ้ทุกคน
คือต่อยเลย
จะไปหาคำเร่งมันเร่ง อะไรนะ กำลังกำลังไม่ไม่เข้าใจกับ
ฮะ สามก็ห้าลบสองก็สาม อ๋อ อะไรนะ ทำไมอะไรนะ อ๋อ อ๋อทำอะไรก็ถูกหมดอ่าใช่ครับผมใช่
เขาอยากเล่นนะเขาอยากเล่นนะ
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
ต้องก็บันไดฉันไปถ่ายรูป
โอ๊ยเราอยู่เรารู้จักกันมาจริงๆมั้ยเนี่ย ถามกี่ครั้งผมเคยตอบเคยตอบให้เหรอ ใจ ถ้าโกหกอะขอให้
แรงมากอ่ะ
อะไรนะ เติมไฟ
เธอจะถ่ายตั้งนานแบบไม่ได้กดกอดอ่ะ ไม่ได้สู้อ่ะ กลับดีๆนะ
บ๊ายบาย